สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะ เอฟ ซี ช่อง YouTube สุขุสุคนนะครับผม วันนี้พอกับหนุ่มสกลคนร้อยเกินคือเก่าครับพี่น้องเนาะ พานานามาหา เลาะจอบยิงป่าคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หมายเฮาสายห่วยเนาะพี่น้องเนาะ มาติดตามกันครับผมว่าหนุ่มสกลสี มีผลงานให้นานาได้เบิ่งบ่วันนี้นะครับผม มาติดตามซ่องเมืองไปน้ำกันพี่น้อง นะครับ ฝากกันเรื่องไม้เลยครับผม มาถึงต้นไม้เรียบร้อยพี่น้อง หนุ่มสกลเห็นปลากระสูบเนาะพี่น้องเนาะ เห็นปลากระสูบครับผม ใส่ละบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สองสามตัวพี่น้องแต่ว่ามีตัวนี้ ตัวงามกว่าหมูใส่งามกว่าหมูพี่น้อง ใส่งามกว่าหมู ลองสัตว์เบิ่งนะพี่น้องเนาะ น่าจะโดนพี่น้องน่าจะโดน โอ้โดนอีหลีครับผม เข่าหัว โอ้เข่าหัวเลยพี่น้อง อ้าว โอ้พี่น้อง ครับผม ใส่สามสี่นิ้วพี่น้อง เก็บแต้มไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เอาแต้มไปก่อนครับผม เก็บปลาเรียบร้อยพี่น้องผม มานั่งเบิ่งต่อนะครับผม เห็นคือปลาช่อนคือปลาค่อนี่ครับพี่น้อง เหมือนปลาช่อนเหมือนปลาค่อครับผม มันหายแล้วโอ้ย ใสงามอยู่ปลาค่อ ปลาค่ออยู่ในอุ้มไผ่ครับผมใสงามอยู่หัน เดี๋ยวนั่งเบิ่งต่อนะครับผม ยังสิเห็นเพิ่นอยู่ดอก ปลาค่อนี่ ถ้าเพิ่นได้ออกมาเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอยู่ใน ศอกงาไผ่นะพี่น้องเมื่อกี้นี่ ยังพอจิบน้ำครับผม เห็นหัวแล้วครับพี่น้อง โผล่ออกมาแล้วปลา น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับผม เบิ่งเพิ่นสิขึ้นจิบน้ำบ่ ก็ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ใส่ใหญ่บ่ทันพอเก็บ ใส่น้อยไปก่อนพี่น้อง ก่อนสิพอใส่ไงก็เก็บใส่หน่อยนี่แหละครับผม พอหัวมาถามบ่หัวสิขึ้นบ่ ตัวพ่อใหญ่ปานใดครับผม ใส่ปนพี่น้องใส่ปน ใส่ปนใส่ปน ยังคางาใหม่อยู่พี่น้องยังบ่โผล่ ยังบ่จีบน้ำนี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นจิบน้ำมาครับผม สัตว์หรือเปล่าพี่น้อง บ่โผล่โตออกมาพี่น้อง โผล่แต่ปากออกมาจากงาใหม่มาจิบน้ำนะครับ ใส่พ่อใหญ่ปานใดครับผมขอหน่อย ขึ้นอีกแล้วพี่น้องโผล่ออกมาอีกแล้ว ใส่ปนพี่น้อง ใส่ปน ใส่ปนก็เก็บก่อนครับผม ยิ่งมันถือว่าใส่ปนก็ดี พอใส่ไงมันจะยิ่งบ่พลาดนะพี่น้องเนาะ สัตว์แล้วนะพี่น้อง น่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะ โดนบ่ โดนบ่ โอ้ โดนครับพี่น้อง โอ้ยงานเขาแล้วพี่น้อง งานเขาแล้ว กระสงบ่ อ๋อ เอ้าหลุดครับผมพี่น้อง <laughs> เนื้อขาด โอ้ย หมดแรงเลยเนื้อขาดเสย เนื้อขาดครับพี่น้อง ใส่ปนครับผม <laughs> โอ้ย ใส่ยังไงไปหลีอยู่ใส่เบิด เข้ากลางตัวพ่อแลนเลยพี่น้อง ใส่หน่อยพอครับเนื้อขาดนะพี่น้อง นะนั่งเบิ่งน้ำกันต่อครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ย่าไหมครับผม ฮ้อนแดด แดดไล่เลยพี่น้อง ไปย่าไหมครับผม ขึ้นมาถึงไม้แล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็นกระสูบใส่งามอยู่พี่น้อง เห็นกระสูบใส่สวยอยู่หัน ใส่งามไปพุ่นอยู่ฟังหุ่นไปเนาะ ปลาคอบ่หรือกระสูบ ปลาคอบ่พี่น้อง ปลาคอเห็นปลาคอเห็น โอ้โดนบ่ สงสัยจะหลอดท้องพี่น้อง สงสัยจะหลอดท้อง โอ้ยหลอดท้องอีหลีปลาคอ อยู่ไกลพี่น้อง ลิงต่ำโพดพี่น้อง ปลาคอพี่น้องลิงต่ำโพด บริสวบเลยพี่น้องเลย ไปพี่น้องกลับครับผม ง่ายไม้ดีกว่าพี่น้อง เนาะ ไปเบิ่งไม้ปลานิ่นรอบค่ำๆดีกว่าครับผม ไปจอบเบิ่งปลานิ่นรอบค่ำๆเนาะ เพื่อมันได้กับข้าวแลงครับผม อันนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอยู่ไม้ปลานิ่นครับผม ขึ้นมานั่งทึ่งไม้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มาติดตามเบิ่งนำกันครับว่าหนุ่มสกลสิหมานบ่ <coughs> เห็นปลานิ่นพี่น้องอู้ปลานิ่น เห็นปลานิ่นครับผม ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยอยู่กำลังคอยไหลมาพี่น้อง นี่ครับผมอยู่พักกระสูดนี่พี่น้อง ใส่งามอยู่เด้ บ่ว่าสิ ทะลุมาหาเฮาบ่ กำลังมาครับ กำลังคอยมาปลานิ่น ใส่งามอยู่ครับผม ต้องนิ่งๆไปก่อนพี่น้องยันเพิ่น เออหันหัวกลับแล้ว หันหัวกลับแล้ว สัดเลยพี่น้อง น่าจะโดนนะ น่าจะโดนอุ้ยโดนโดนโดนครับผมโดน โดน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  โอ้ใส่งามอยู่ครับผมโอ้ โอ้ใส่ไงอยู่ ใส่ไงอยู่ ใส่ไงอยู่ครับผม ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ ใส่สวยอยู่ ดึงกันเลยครับผม เป็นตะลุดแต่ลงเอาดีกว่าพี่น้อง มันสิหลุดครับผม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลงมาเอาข้างล่างพี่น้องยานมันหลุดครับผม ยานหลุดเนาะ โอ้คุณครับอยู่เลิกอยู่ โอ้ใส่งามอยู่ครับผม โอ้เป็นตะไม้แตกเดี๋ยวแล้วพี่น้อง ตัวปลาครับผม ใส่งามอยู่ครับผมมา เดี๋ยวต้องลงเอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอาปลาแป๊บนึงครับผม นี่ครับพี่น้องผม ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องใส่สวยอยู่ครับผม ใส่น่าจะประมาณ เจ็ดแปดขีดครับผมเนาะ ขออนุญาตเก็บปลาครับพี่น้อง นะครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ้งน้ำกันต่อครับผม นี่สรุปผลงานเฮ้ามื้อนี้ครับพี่น้องค่ำแล้วครับผม <laughs> ตะเวนสิเบิดแสงเลยพี่น้องนะครับผมนี่ สองแต้มสวยๆพี่น้องปลานิ่นนะครับเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ โลกว่าๆครับผม ตัวนี้ก็ใส่ประมาณเจ็ดแปดขีดนะพี่น้องนะ สวยงามครับผมมื้อนี้มีใครอยู่มีแต้มบ่ได้ช็อตยิงนะครับพี่น้องเนาะ ได้ช็อตยิง ตัวน้อย <laughs> ตัวใหญ่บ่ได้ช็อตยิงครับผม นะครับ คลิปนี้ครับแล้วครับพี่น้องนะ ไปสิขอตัวนาๆกลับเพียงสนิทนะครับผม มันสองแต้มครับผมพี่น้องใครอยู่มีผลงานให้นาในเบิ้งนะครับผม เป็นปลานิ่นนะครับเนาะ ใส่สวยๆคลิปหน้าพอกันไหมนะครับพี่น้องเนาะ ปรารถนาที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ซอยหนุ่มสกลในเด้อนะครับผม คลิปนี้คือสิพ่อซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ